สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะในเช้าวันพุธที่ 27 ธันวาคมปี 2566 ค่ะวันนี้มามี Oscar ค่ะชาวนาคนนี้นะคะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะจะบอกว่าราคาก็นิ่งแต่ว่าจัดอยู่ในเกณฑ์ดีนะชาวนาหลายคนค่ะรอลุ้นหลังปีใหม่นะคะได้ 18,000 เมื่อไหร่พร้อมขายเทนี่นะคะได้อ่านนะคะคอมเมนต์ที่ทุกคนได้ร่วมคอมเมนต์มานะคะจะบอกว่าเดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆเลยนะคะหลายรายการด้วยนะไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกเหนียวก็อัปเดตนะคะข้าวเปลือกเจ้าน้ำปทุมธานีอย่างเงี้ยก็อัปเดตทุกคนค่ะเดี๋ยวมาดูรายการแรกกันเลยนะแต่ละจังหวัดไล่เรียงกันไปค่ะเริ่มเลยค่ะข้าวเปลือกเจ้านะคะนาปี 2566/67 ค่ะจังหวัดนครสวรรค์ 12,400 บาทถึง 12,800 บาทจังหวัดพิจิตร 12,300 บาทถึง 13,000 บาทจังหวัดกำแพงเพชร 11,800 บาทถึง 12,700 บาทจังหวัดพิษณุโลก 11,700 บาทถึง 13,500 บาทจังหวัดสุพรรณบุรี 12,500 บาทถึง 12,700 บาทจังหวัดสุโขทัย 11,400 บาทถึง 11,500 บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ 11,500 บาทถึง 12,000 บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 12,100 บาทถึง 12,200 บาทจังหวัดชัยนาท 12,000 บาทถึง 12,800 บาทจังหวัดอุทัยธานี 11,500 บาทถึง 12,000 บาทจังหวัดฉะเชิงเทรา 12,250 บาทถึง 12,500 บาทจังหวัดอุตรดิตถ์ 11,800 บาทถึง 12,200 บาทจังหวัดปราจีนบุรี 12,000 บาทจังหวัดลพบุรี 12,000 บาทถึง 12,400 บาทจังหวัดนครนายก 12,500 บาทจังหวัดปทุมธานี 12,000 บาทถึง 12,300 บาทจังหวัดนครปฐม 12,500 บาทถึง 12,900 บาทจังหวัดอ่างทอง 11,900 บาทถึง 12,200 บาทจังหวัดสิงห์บุรี 12,400 บาทถึง 12,700 บาทจังหวัดราชบุรี 12,600 บาทถึง 12,700 บาทจังหวัดกาญจนบุรี 12,000 บาทรายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะปี 2566/67 ค่ะจังหวัดสุรินทร์ 13,400 บาทถึง 14,200 บาทจังหวัดนครราชสีมา 13,800 บาทถึง 14,000 บาทจังหวัดอุบลราชธานี 14,000 บาทถึง 14,500 บาทจังหวัดบุรีรัมย์ 13,600 บาทถึง 14,200 บาทจังหวัดศรีสะเกษ 13,500 บาทถึง 14,500 บาทจังหวัดร้อยเอ็ด 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,500 บาท ถึง 14,900 บาท จังหวัดยโสธร 13,800 บาท ถึง 14,300 บาท จังหวัดชัยภูมิ 13,200 บาท ถึง 14,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 13,500 บาท ถึง 15,000 บาท จังหวัดนครพนม 13,100 บาท ถึง 14,100 บาท จังหวัดสกลนคร 13,200 บาท ถึง 14,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,000 บาท ถึง 14,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,500 บาท ถึง 14,300 บาท จังหวัดอุดรธานี 12,000 บาท ถึง 14,300 บาท จังหวัดเชียงราย 13,500 บาท ถึง 14,700 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 13,700 บาท จังหวัดหนองคาย 13,500 บาท ถึง 13,700 บาท จังหวัดมุกดาหาร 14,000 บาท จังหวัดเชียงใหม่ 13,500 บาท ถึง 15,800 บาท จังหวัดเลย 11,000 บาทค่ะ ดูรายการต่อมากันเลยนะคะข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ 12,500 บาท ถึง 13,500 บาท จังหวัดสระแก้ว 13,500 บาท จังหวัดพิจิตร 13,000 บาท ถึง 14,500 บาท จังหวัดพิษณุโลก 15,000 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 13,500 บาท ถึง 14,000 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 13,000 บาท ถึง 13,800 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 14,700 บาท ถึง 15,200 บาท จังหวัดนครนายก 13,500 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกปทุมธานีค่ะนาปี 2566/67 ค่ะ จังหวัดลพบุรี 12,000 บาท ถึง 12,300 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 13,000 บาท ถึง 13,200 บาท จังหวัดชัยนาท 12,000 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 13,500 บาท ถึง 13,600 บาท จังหวัดอ่างทอง 12,900 บาท ถึง 13,200 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 13,400 บาท ถึง 13,700 บาท จังหวัดราชบุรี 13,400 บาท ถึง 13,500 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 13,000 บาท จังหวัดปทุมธานี 13,500 บาท จังหวัดนครนายก 13,000 บาทค่ะ ดูรายการต่อมากันเลยนะคะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวค่ะในปี 2566/67 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 12,700 บาท ถึง 13,400 บาท จังหวัดอุดรธานี 12,000 บาท ถึง 13,000 บาท จังหวัดสกลนคร 12,300 บาท ถึง 12,800 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 13,000 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 12,000 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 12,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 12,700 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 12,700 บาท จังหวัดหนองคาย 12,500 บาทถึง 12,700 บาท จังหวัดเลย 12,700 บาท จังหวัดเชียงใหม่ 11,700 บาทถึง 12,300 บาท จังหวัดมุกดาหาร 13,000 บาท จังหวัดลำพูน 11,600 บาทถึง 12,300 บาท ดูรายการต่อมากันเลยนะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี 2566/67 ค่ะ เป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ จังหวัดอุดรธานี 11,000 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดเชียงราย 1,600 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดนครพนม 1,800 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดหนองคาย 11,500 บาทถึง 11,700 บาท จังหวัดเลย 9,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 1,800 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ 12,500 บาทถึง 13,500 บาท ทุกคนค่ะมามี Oscar นะคะ ชาวนาคนนี้ได้นำเสนอจบลงไปแล้วทุกรายการค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ นี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อย่าลืมนะคะ ร่วมกันคอมเมนต์กันเข้ามา กดไลค์กดแชร์นะคะ บอกต่อกันด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย